โอ้โดนหมัดครับโอ้ยโอ้ยยังไง
ลูฟี่ยาวกว่ายาวกว่า
กระโดดต่อยเลยครับ กันไว้ครับครับ โอ้ยหมัดมาสลัดจากจะละไม่ตกใจเหมือนกันนะครับ
อยู่ครับผม
หมัดมาครับ
โอ้ย พายุมาแล้ว มาจากลพบุรี ชื่อเสียงเรียงนามของเขาขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับลีฟสแปโร่ นี่คือชายผู้มีตาเดียวนะครับใครที่กำลังท้อแท้ชีวิตดูชายผู้นี้ไว้นะฮะ แกมีตาเดียวนะครับแต่แกยังสู้ ปรบมือดังๆต้อนรับลูฟี่หมวกฟาง
ชิงเก้าโจรสลัดครับ
โอ้ยรอยสัก
ใครมันจะเป็นพวกโจรครับเดี๋ยวดูกันวันนี้ครับ
ไอ้หนุ่มหมัดยางยืดครับ น่าจะชอบการ์ตูนวันพีซมากๆครับรอย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อลีฟสแปโร่ครับ
รอบที่เท่าไหร่ละ
รอบที่ห้าครับ
รอบที่ห้าเนี่ย มีอะไรอยากจะบอกคู่ชกบ้าง
สนุกสนุกครับผม
โอเคครับ ขอให้สนุกกับ Fight Club Thailand ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ลูฟี่หมวกฟางครับ
ครับผมมา
จรัญสนิทวงศ์พี่
ครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรกครับ
มีอะไรอยากจะข่มขวัญเขาหน่อย
เดี๋ยวเจอกันครับลีฟสแปโร่
ขอให้สนุกกับ Fight Club Thailand ครับ เข้มแข็งและมีเกียรติจงเป็นสุภาพบุรุษของ Fight Club Thailand
คนหนึ่งนั่ง Going Merry มาครับคนหนึ่งนั่งเรือแบ็คเพอร์มานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเรือลำไหนจะได้ครองน่านน้ำนะฮะ อ่าใช่จริงๆลูฟี่นี่ได้ข่าวมาว่าก่อนหน้านี้แกไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับนี่แกยืดมาครับกินผลไม้ปีศาจมา
คนหนึ่งโจรจากลพบุรีครับอีกคนหนึ่งโจรสลัดจากจรัญสนิทวงศ์ครับเดี๋ยวดูกัน
โจรสลัดจากจรัญสนิทวงศ์น่าจะขโมยของเซเว่นแหละตรงเนี้ยโอ้โห
เดี๋ยวดูครับ
เอาแล้วฮะลีฟสเปโร่ครับไอ้หนุ่มตาเดียวครับ
ต่อให้ตาหนึ่งครับ
มาเวลาเดินครับขอเดือดเดือดครับทั้งคู่
เริ่มครับมวย กาซ้ายครับซ้ายยาวทักทายครับดูครับลีฟสแปโร่ครับ
ลูฟี่ครับโอ้โหเตะหลวมไปหน่อยฮะ
เกมสนามครับดูครับ ยังฮะยังหักนี่ครับสับขาไปทีครับถึงหลบแล้ว
นี่ฮะ ลีฟมาลีฟมาดีฮะ
ครับนิ่งๆครับขยับขยับ โอ้โดนหมัดครับโอ้ยโอ้ยยังไงครับ
เอามีอาการแล้วครับลีฟ
โอ้ย
เจอหมัดยางยืดไปฮะ
ยังเดินต่อครับแต่หลุดไปทีครับยังไม่เข้าเป้าครับโอ้โหดูครับ
โอ้โห
ลูฟี่เตะวืดเหมือนกันครับ
ตีนยาวขายาวจริงๆฮะ
ยังหันคออยู่ครับตั้งไว้ แหมอาวุธยาวๆครับออกมาแลกกันครับดูครับเตะหลุดไปแล้วครับ
อีกหลุมนะฮะสั้นกว่าครับต้องลงทุนหน่อยฮะ ต้องลงทุนหน่อยฮะ เอาแล้วครับ
กลับมาสร้างจังหวะกันใหม่ครับ
สี่สิบวินาทีผ่านครับ
มีตกใจครับ
ลูฟี่ยาวกว่ายาวกว่า
กระโดดต่อยเลยครับ ดันไว้ครับ
เหลือ เหลือเวลาอีกแค่สองนาทีนะครับมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วนะครับ มีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วนะครับไฟขับลำละลายสั่งสั่งเดินแล้วนะลีฟฮะ
ซ้ายกับขวากันแลกกันครับ
เอาหน่อยฮะเอาหน่อยฮะ
เดินครับเดินครับวางแข้งไปหมัดครับ อุ้ยหมัดนี้ครับ
โอ้ย
ครับ
ลูฟี่ไม่ธรรมดาฮะ
สายยาวๆแลกกับขวายาวๆครับ
เปิดเกียร์สี่แล้วฮะลูฟี่
ครับ โอ้ยหมัดมาเหมือนกันครับ จับในยังไงครับ ยังครับยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันกันเท่าไหร่ครับดูว่ายังหาจังหวะกันอยู่ครับ
มันยาวหวานมันทำยากฮะ
เตะขาครับ
โอ้โหพี่เอลโอรสบอกเดินหน่อยไอ้หนูเดินหน่อย
ไม่ธรรมดา โจรสลัดกับจรัญครับไม่ตกใจเหมือนกันใครครับหมัดมาอีกแล้วครับโอ้โหประมาทไม่ได้เลยครับโอ้โหครับ
โอ้ย รีบเริ่มมีอาการไหมโดนไปเยอะเหมือนกันครับมันยาวฮะ
โดนครับ ดูครับซ้ายมาขวาไปครับ
เด็กจรัญนะพี่เอลโอรสเชียร์อยู่ครับผม
หมัดมาอีกแล้วครับ
โอ้ย นี่พายุมาแล้ว
ยังไงครับ
โอเอแล้วหลงไม่เตี้ยหลงไม่เตี้ยหลงไม่เตี้ยเอา
นี่คือเขาครับนี่คือนี่คือสปาโร่ครับโอ้โหมาเร็วอย่างนี้ครับโอ้โหดูครับ
นาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้าย
แหมเผลอใจนิดเดียวเองครับโอ้โหดูครับ
หนึ่งนาทีสุดท้าย
เอายังไงครับต่อครับต่อเนื่องครับเกมมันเปิดแล้วครับเอายังไงครับ แหมไอ้เจ้าลูกสเปโร่นี่อันตรายครับโอ้โหเผลอเผลอนิดเดียวเองครับอยู่กับไม้จับดูครับ
เอาละเอลโอรสสั่งลูฟี่ยับเยอะๆนะออกเยอะๆ
ใจสู้สักอย่างครับโอ้โห ลงเลยครับโอ้โหเริ่มเริ่มครับครับ มียุบมีย่นบ้างครับเอาละครับยังไงครับเอายังไงดีครับ ต่อครับต่อครับ
ห้าสิบวิสุดท้ายห้าสิบวิสุดท้าย ห้าสิบวิสุดท้ายแล้ว
เดินสับขาครับ ครับขวานหัว โอ้โหดูครับ
เอา
แข็งแกร่งครับโอ้โหดูครับไปปลายมีมีเหี่ยวเหมือนกันครับ
เอาเว้ย
ลูฟี่เอายังไงครับหมัด
สี่สิบวิสุดท้ายสำหรับทั้งคู่ครับสี่สิบวิสุดท้ายแล้ว
หายใจลึกๆเลยครับโอ้โหดูครับปลายปลายมียุบมีย่นครับ
สี่สิบวิสุดท้าย มีเท่าไหร่ต้องใส่นะ
บางครับ เริ่มช้าลงไปหมดแล้วครับ เดินล้วงท้องครับดูครับฉลาดด้วยครับเห็นหมดแล้วต่อยท้องเลยครับโอ้โห
โอ้ย หลีพยายามจะโหลดให้เตี้ยครับ
หมัดมาครับขวา โอ้โห นิ่งเลยครับโอ้โหดูครับ แหม
ยี่สิบวิสุดท้ายยี่สิบวิสุดท้าย
ยี่สิบวิต่อจากนี้ครับโอ้โหดูครับ
ต้องเอาแล้วครับ
สับขาเตะขาครับไม่โกงครับแลกกันเต็มที่ครับดูครับ
ผมเล็กกว่าครับ มีอาการแล้วครับมีอาการแล้วครับ
เลยครับมีอาการเลยครับมีอาการเลยครับมี โอ้โห โอ้โหยังไงครับ
สิบห้าวิสุดท้ายครับสิบห้าวิสุดท้ายแล้ว
ดูครับ โอ้โหต้นต้นมาดีๆครับลูฟี่ครับปลายปลายป้อแป้เลยครับโอ้โหเดินขยี้เลยครับ
สิบวิสุดท้า
ลีฟสแปโร่เดินขยี้ครับโอ้โหดูครับ
ย สิบวิสุดท้าย
สับขาอีกแล้วครับสับขาอีกแล้วครับโอ้โหดูครับสับขาครับโอ้โห
โอ้โห โอ้ ย ล้านบอล
อยู่แล้วหมดเวลาครับโอ้ สุดครับสุดครับโอ้โห
โอ้ยเอาเรื่องครับ โอ้สุดยอดครับลีฟสแปโร่กับลูฟี่หมัดยางยืดครับจากจรัญสนิทวงศ์
สัมภาษณ์ความรู้สึกคู่นี้หนะครับลีฟ
วันนี้คู่ชกเป็นไงบอกความรู้สึกหน่อย มันนะ บอกความรู้สึกครั้งแรกหน่อย
โอ้ยเหนื่อยพี่ ครั้งแรก
ถ้าเจอลีฟอีกไหม
เอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ร้อยเลยนะ
เอาเลย
ฝากดูแลมากครับ
โอเคครับแล้วปรบมือให้พี่เบนซ์มือกระดูกนะครับอาชีพนะให้ขวัญถุงลีฟสแปโร่หนึ่งพันบาท และอาจารย์ก้าวนะครับและเหยียนโจ๊กเกอร์นะครับเรียนเชิญที่จุดเตรียมตัวนักสู้ด้วยนะครับเหยียนโจ๊กเกอร์และอาจารย์ก้าวนะครับ
เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club พวกกูซัดกันหมัดต่อหมัดจนทำคนดูยิ่งแค่ตายสัตว์จะหิวตีนหรือหิวหมัดจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็หมัดกูพร้อมจะเสิร์ฟใส่ที่คางเข้าที่ตายสัตว์ถ้าหิวเมื่อไหร่กูแวะมาเด็เข้ามาเด็มึงเข้ามาเด็ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club